ตกลงแล้วเนี่ยสามารถทำได้หรือไม่อย่างไรเรื่องของการโฆษณาหาเสียงของพรรคการเมือง
ถ้าจะติดที่อื่นหรืออะไรพวกนี้นะฮะก็ต้องขอขอคำอนุญาตจากหน่วยงานเจ้าของเรื่องอันนี้ต้องไปดูตรงนั้นด้วยนะครับเมื่อกี้ได้รับทราบว่าท่านปลัดกำลังไปดูอยู่นะฮะท่านปลัดกทม
กำลังไปดู มีการขออนุญาตถูกต้องไหม
กับประเด็นอยู่ที่ว่า เขาได้รับอนุญาตจากหน่วยงานหรือยังนะครับถ้าหน่วยงานอนุญาตให้ติดมันก็ไม่ผิดอะไรนะครับ
อธิบายเรื่องของเลเซอร์กันก่อนคุณมุ้ยนะฮะเลเซอร์เนี่ยจุดเริ่มต้นมันมายังไงนะฮะที่เชิงสะพานพระรามแปดเนี่ยนะฮะ
คือก่อนหน้านี้เนี่ยมีคนไปเห็นภาพเนี่ยนะคะว่ามีการยิงเลเซอร์เนี่ยแล้วก็เป็นคำว่ากายี่สิบสองรวมไทยสร้างชาตินะคะอยู่บนสะพานพระรามแปด
ครับ อืม ครับ อืม ครับ
แล้วก็พอไปดู Twitter ของคุณอ้นทิพานันท์เนี่ยก็มีการทวิตข้อความด้วยนะคะก็เลยเป็นประเด็นเกิดขึ้นว่าเอ๊ะแบบนี้เนี่ยสามารถทำได้หรือไม่อย่างไรนะคะแล้วก็ขณะเดียวกันทั้งคุณสมชายเองก็ตามเนี่ยหรือแม้กระทั่งกกต.ประธานกกต.เนี่ยก็มีการรวบรวมข้อมูลเรื่องนี้อยู่นะคะปรากฏว่าผู้สื่อข่าวก็ไปเจอคุณธนกรก็ถามเรื่องนี้แหละว่าพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยรู้ไหมว่าเป็นของสสคนไหนหรือเปล่าหรือว่าใครเป็นคนทำซึ่งคุณธนกรก็บอกว่าเดี๋ยวเรื่องนี้ขอตรวจสอบก่อนนะเพราะว่าก็ต้องดูเรื่องของระเบียบกกต.ด้วยก่อนหน้านี้คุณสมชัยศรีสุทธิยากรก็บอกว่าเอ๊ะมันอาจจะผิดกฎหมายเลือกตั้งไหมอย่างไรนะคะลองไปฟังบางช่วงบางตอนจากคุณธนกรหน่อยค่ะ
อืม อ่า
อันที่ผมผมเพิ่งเห็นเมื่อกี้นี่เองนะครับเดี๋ยวจะขอไปตรวจสอบนิดหนึ่งนะครับว่า ว่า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 ใครเป็นคนทำนะครับซึ่งซึ่งจะต้องไปดูเพราะว่าการยิงเลเซอร์หรือว่าการโฆษณาหาเสียงเนี่ยจะต้องเป็นไปตามกฎหมายระเบียบที่กกต.กำหนดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่าง ผมเชื่อมั่นว่าพรรคเองเนี่ยอาจจะอาจจะไม่ทราบหรือเปล่านะครับเพราะว่าพรรคเองจะต้อง จะคือการโฆษณาหาเสียงเนี่ยพรรคต้องทำตามระเบียบของกกต.นะครับเพราะว่าเพราะฉะนั้นคืออะไรที่ที่ ที่ไม่เป็นไม่ถูกระเบียบเนี่ยพรรคก็ไม่ทำอยู่แล้วนะครับซึ่งจะต้องไปขอขอไปตรวจสอบก่อนนะครับ ผมว่าก็ต้องไปดูนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ย มันโลกมันดิจิทัลแล้วนะครับเพราะฉะนั้นคือกกต.เองเนี่ยระเบียบต่างๆเข้าใจว่าเขาก็ต้องปรับให้ทันให้ให้ทันโลกให้ทันโลกของดิจิทัลนะครับเพราะฉะนั้นคือการโฆษณาโฆษณาหาเสียงเนี่ยมัน มันทำได้หลายรูปแบบนะครับซึ่งเขากำหนดไว้อยู่แล้วนะครับและผมเชื่อว่า ถ้าเป็นผู้สมัครเองทำเองนะครับ เขาก็ต้อง เขาก็ต้องทำตามกฎหมายนะครับแต่ว่าถ้าเป็นแฟนคลับหรือพี่น้องประชาชนที่ชื่นชอบเนี่ยก็ก็อาจจะต้องไปดูนะเพราะว่าแต่ละคนก็ด้วยความรักของที่มีต่อพลเอกประยุทธ์เขาก็อาจจะทำไปก็ได้นะต้องไปดูตรงนี้ต้องไปตรวจสอบนะครับ
ครับนอกจากคุณธนกรแล้วนะครับพอประเด็นเรื่องว่าเอ๊ะคุณ อ้นทิพานันออกมาโพสต์ทวิตแบบนี้นะครับก็เลยร้อนฉ่าแล้วก็ต้องจับตาดูพรรครวมไทยสร้างชาติมีท่าทีออกมาอย่างไรซึ่งล่าสุดนะฮะพรรครวมไทยสร้างชาติออกแถลงการชี้แจงข้อเท็จจริงนะครับบอกว่าตามที่ปรากฏเป็นข่าวมีการยิงเลเซอร์นะฮะข้อความเชิญชวนให้เลือกหมายเลขของพรรครวมไทยสร้างชาติบนเสาสะพานพระรามแปดเมื่อคืนวันที่แปดพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับพรรครวมไทยสร้างชาติขอชี้แจงว่าพรรคไม่ได้เป็นผู้ดำเนินการดังกล่าวและได้สั่งการให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงโดยด่วนอันนี้ก็ตรงกับที่คุณขิงเอกนัฏพร้อมพันธ์ให้ข้อมูลกับเราเมื่อเช้านะครับก็ตรงกันนะฮะและก็บอกว่าจากการตรวจสอบพบว่านางสาวทิพนันสิริชนะได้ขออนุญาตต่อปลัดกรุงเทพมหานครเพื่อดำเนินการดังกล่าวด้วย
ค่ะ
การส่งจดหมายส่วนตัวโดยไม่ได้หารือหรือแจ้งให้พรรค ทราบหรือขออนุญาตผู้บริหารของพรรคแต่อย่างใดเมื่อพรรคได้ทราบข้อเท็จจริงดังกล่าวแล้วก็ได้ตำหนิและทำหนังสือตักเตือนพร้อมทั้งสั่งการไปยังนางสาวทิพนันให้หยุดดำเนินการดังกล่าวโดยทันทีทั้งนี้พรรครู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและก็ต้องขออภัยมาณโอกาสนี้นะขออภัยอย่างยิ่งนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นที่ทางพรรคก็ชี้แจงมาแหละนะว่ากรณีนี้คุณอ้นทิพานันทำก็มีการบอกว่าคุณอ้นเนี่ยได้ชี้แจงกับพรรคว่าได้ทำหนังสือในนามของทิพานันเนี่ยนะฮะ
อืม ส่วนตัวอ่า
ส่วนตัวขออนุญาตไปยังท่าน
ค่ะ
ปลัดกรุงเทพมหานครเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับส่วนแนวทางจะเป็นอย่างไรก็ต้องมาดูเรื่องของข้อกฎหมายกันอีกทีเมื่อเช้าเจออาจารย์วิษณุนักข่าวก็ได้ถามอาจารย์วิษณุด้วยเหมือนกันนะครับว่าอาจารย์วิษณุเรื่องของข้อกฎหมายหรือว่าเรื่องของการยิงเลเซอร์บนสะพานพระรามแปดนี่เป็นอย่างไรอาจารย์วิษณุบอกก็ไม่รู้จริงไม่รู้นะไม่รู้แล้วก็ไม่รู้ว่ายิงเมื่อไหร่ยังไงตนก็ไม่ทราบอันนี้บอกตรงว่าไม่รู้เลยนะไม่รู้จริงๆโดยสรุปก็คืออาจารย์วิษณุก็ยังไม่รู้แหละนะครับแต่เมื่อเช้านักข่าวไปเจอท่านประธานกกต.ฮะนี่อันนี้สำคัญเพราะว่าเมื่อเช้ามาเปิดงานนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะนะก็ถามถึงประเด็นเรื่องนี้แหละว่าตกลงแล้วเนี่ยสามารถทำได้หรือไม่อย่างไรเรื่องของการโฆษณาหาเสียงของพรรคการเมืองทางด้านของประธานกกต.ก็บอกว่าสามารถทำได้นะแต่ต้องไม่ขัดกับระเบียบการเลือกตั้งส่วนรายละเอียดใจความจะเป็นอย่างไรนะคะลองฟังคำตอบนี้หน่อยค่ะ
อย่างเรื่องสะพานพระรามแปดนะครับมันจะมีการมันเป็นสะพานของราชการนะครับอันนี้ถือว่าผิดไหม
จริงๆแล้วเนี่ยเวลา ระเบียบมีเขียนนะครับว่าการหาเสียงเลือกตั้งในที่ปิดป้ายอะไรพวกนี้เนี่ย ในที่ที่ได้มีการประกาศกำหนดโดยผอ.เขตแล้วเนี่ย ถ้าจะติดที่อื่นหรืออะไรพวกนี้นะฮะก็ต้องขอขอคำอนุญาตจากหน่วยงานเจ้าของเรื่องอันนี้ต้องมาดูตรงนั้นด้วยนะครับเมื่อกี้ได้รับทราบว่าท่านปลัดกำลังไปดูอยู่นะฮะท่านปลัดกทม
มีการขออนุญาตถูกต้องไหม
ครับประเด็นอยู่ที่ว่า เขาได้รับอนุญาตจากหน่วยงานหรือยังนะครับถ้าหน่วยงานอนุญาตให้ติดมันก็ไม่ผิดอะไรนะครับ
คะแล้วมันสามารถทำได้ไหมคะ
จริงๆแล้วการติดประกาศติดป้ายอะไรที่เกี่ยวกับการหาเสียงเลือกตั้งนะครับก็ได้แจ้งกำชับไปยังทั้งพรรคการเมืองและผู้สมัครทุกๆคนในหลายๆโอกาสแล้วนะครับว่าต้องติดตามระเบียบกกต.มันมีเขียนไว้ชัดเจนนะครับในการปฏิบัติที่ผ่านมาก็ผู้สมัครทั้งหลายก็ทราบแล้วก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับบางครั้งบางท่านติดผิดแต่พอได้รับการทักท้วงก็ติดให้มันถูกนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อเราตรวจเจอเองว่ามีการติดป้ายผิดแล้วก็จะแก้งแจ้งให้แก้ไขหรือว่าท่านใดเห็นว่า พรรคไหนหรือว่าผู้สมัครคนใดติดป้ายไม่ถูกก็บอกเรามาได้นะครับเราจะได้ดำเนินการให้มีการแก้ไข
เนี่ยถามว่าสามารถติดป้ายหาเสียงในสถานที่ราชการได้หรือไม่อย่างไร ก็บอกว่าตามระเบียบกกตเนี่ยเขียนชัดเจนนะว่าจะต้องขออนุญาตเจ้าของพื้นที่ ถามว่าจะติดตรงไหนอย่างไรก็ต้องไปขอ ถ้ามีการขออนุญาตติดป้ายหาเสียงเนี่ยก็คงอนุญาตทุกพรรคการเมืองเพื่อรักษาความเป็นกลาง
ไม่พลาดข่าวสำคัญระดับท็อปได้ง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลากับแอปพลิเคชัน Top News รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ แชทคุยหน้าไลฟ์ได้ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Play Store